สวัสดีครับพี่ๆน้องๆนาๆทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ร้านบังดุลนะครับจะมาแนะนำบ่วงดักไก่ป่านะครับ บ่วงดักไก่ป่าก็ หลังพรรษานี้ก็ จะเริ่มเข้าฤดูของไก่ป่าแล้วนะครับ หลังออกพรรษานี่แหละครับนะ อ่าเดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์กันก่อนนะครับใครที่ อ่าอยากเอาไปต่อหลังพรรษานะครับ ก็สั่งซื้ออาอุปกรณ์ของร้านบังดุลไปไปเก็บก่อนได้นะครับ หลังพรรษาก็ ใช้งานได้เลยนะครับ หลังพรรษาก็ ใช้งานได้เลยนะ อ่าบางคนก็แหกแหกพรรษาไปแล้วนะครับไปต่อไก่แล้วนะครับ อ่าเดี๋ยวเราไปดูบ่วง ของร้านบังดุลนะครับรายละเอียดนะครับ เราไปดูบ่วงของบ่วงเดี่ยวกันนะครับ ร้านบังดุลเนี่ยจะเน้นสีน้ำตาลนะครับจะเน้นสีใบไม้แห้งนะ จะเน้นสีใบไม้แห้งนะครับร้านบังดุลจะจะพันหลักเรียบนะครับพันหลักเรียบ พันหลักเรียบนะครับ ไม่เป็นเกลียวนะครับไม่เป็นเกลียว จะดูสะอาดตานะครับจะดูจับก็ สะอาดตานะครับ หลักก็จะเป็นหลักกาวาไนท์นะครับหลักกาวาไนท์สเตนเลสนะครับ แข็งนะครับเหมาะสำหรับดินหินดินทรายได้หมดนะครับเพราะหลักมันแข็งนะครับ ต่อสายหน้า เชือกไนล่อนนะครับ ต่อสายแบบมีห่วงตัวล็อกขานะครับ มีห่วงตัวล็อกตัวล็อกขานะครับ มีเดือยตรงนี้นะครับเลื่อยล็อกขา ห่วงเลขแปดก็จะเป็นห่วงทองเหลืองนะครับ ห่วงเลขแปดก็จะเป็นห่วงทองเหลือง สายเอ็นสีใบไม้แห้งนะครับสายเอ็นสีใบไม้แห้ง ตัวนี้สามสิบเอ็ดหลักนะครับ ตัวนี้สามสิบเอ็ดหลักสามสิบเอ็ดบ่วงนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ส่วนชุดที่สองนะครับจะเป็นห่วงผีเสื้อนะครับห่วงผีเสื้อ ห่วงผีเสื้อก็การทำก็เหมือนกันหลักกาวาไนท์สเตนเลสนะครับ พันหลักเรียบสะอาดดูตาไม่หลุดแน่นอนนะครับพันหลักสองชั้นนะครับ ต่อสายเอ็นแบบมีห่วงตัวล็อกขานะครับสายเอ็นสีน้ำตาลเหมือนนะครับแต่ว่าจะเป็นบ่วงผีเสื้อ นะครับบ่วงผีเสื้อมันจะบ่วงสองข้างนะครับ หลักเดียวมันจะมีบ่วงสองข้างนะครับเอาไว้ล้อมไก่นะครับเป็นบ่วงตีนะครับ เอาไว้เอาไว้บ่วงตีนะครับบ่วงนี้ก็ บ่วงเดียวเนี่ยล้อมไก่ก็ได้นะครับดักทางก็ได้นะครับ ใครที่สนใจนะครับบ่วงดักไก่เอาไว้ต่อ หลังพรรษานี้ครับก็ติดต่อได้กับร้านบังดุลโทรศูนย์ เก้า สาม เจ็ด เจ็ด สาม ศูนย์ สาม เก้า แปดนะครับ สวัสดีครับ